ค่ะกราบสวัสดี FC ทุกทุกๆท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเนาะค่ะ
โอ้ ยบังตา
ค่ะมื้อนี้แอดได้เดินทางมาหาปู่ร่มไทรเนาะค่ะเนาะ
โอ้ผมเสียเลยสองเที่ยวเลยนี่ตามตาผมนี่
ค่ะ เพราะว่างวดที่แล้ว
เอากับ
หนึ่งเจ็ดของเพิ่นเขาเนาะค่ะเนาะแอดก็เลยบ่พลาดสิที่สิมาตาม
เที่ยวของอัน ผู้ไอ้วัดอันนั้นเนี่ย บุรพารามน่ะตาม
ต่อให้ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเขียนไว้นี้นี่
ค่ะ
มันก็คนเขียนมาเพิ่งมาใต้นี้
FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แน่เนาะค่ะ
เที่ยวนี่เพิ่นเฮ็ดแผนนี้บัด บ่เก่าบัดอัพครับ
ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ
นี่เขา อาจารย์นี่อาจารย์
ค่ะ
น้องรักหันจันที่พันแล้วก็เลขเก้าตัวเขา
ค่ะไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยจ้า
ในประเทศไทย เขาสามหมอง
ในจุดถูกอันนั้นแม่แม่เอา
สองหกสองแปดก็สิบเจ็ดครับ
ค่ะ
ออกสิ
นมัสการนะคะปู่เด้อค่ะ
นมัสการค่ะ
เลย
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC พี่น้อง
ว่าท่านไหน
ท่านผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกๆท่านเนาะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง
บ่รู้ลืม อืม
มีสี่คู่นี่บัดนี้
อ่า
อ๋อบัดนี้มี
จับ
ครับเอา
สี่คู่
ยังจับบ่ได้มา
เอาสรุปเที่ยวก่อนซะก่อนครับสรุปซะก่อนครับมื้อนี้ก็มาหาอ่าปู่ร่มไทรกลับมาหาปู่ร่มไทรเด้อพี่น้องกลับหาปู่ร่มไทรอ่ามาเบิ่งมาติดตาม นี่ครับวังวังหนึ่งหันเด้อนี่นี่ครับ พี่น้องคันท่านผู้ชมก็สิจำได้ละครับ เลขเพิ่นมีส่ำนี้ครับอ่าที่ช่องเฮาได้แนะนำพี่น้องไปหมดบ่หลายเด้อครับนี่เงินได้ได้เป็นหมื่นนี่คันสิซื้อลอตเตอรี่ก็สามใบหนึงเด้อครับนี่แล้วพี่น้องก็ได้หลาย
จำไว้ที่มันบ่ถือปานใดกัน
อ่าก็เอาก็คือคิดฮอดคิดฮอดพี่น้องก็ติดตามให้ครับ ติดตามให้พี่น้อง เพราะว่าคิดฮอดอ่าติดตามให้เด้อพี่น้องเนาะเอาอ่าจังใดก็มามื้อมื้อนี้มาฮอดปู่ร่มไทรแล้ว ครับนี่คือตัวเก่าเพิ่นว่าหั่นครับอ่าบัดนี้ตัวใหม่ก็มีแล้วล่ะ
แล้วก็เป็นไงบุ
อ่าตัวใหม่ก็บ่หลายดอก
เป็นไงบุมันมันจับบ่ได้มันเป็นจังไดบุ
แน่ยังบ่
ก็เจ้าเรียกวิ่งมันใจเรียกวิ่งมันใจเลย
โอ้ยห้าเจ็ดกับห้าแปดสิบ่ไล่เตะดากเฮากับนำก้นบ่พ่อ
มั่นใจ เอาเตะกับ
ก็แล้วแต่แล้ว
อ่า
มันสิได้ซื้ออีกคือเก่า
ห้าเจ็ดห้าแปดเด้อพี่น้อง
ก็แล้วแต่มาเจ้า
อ่า นี่เด้อ
เด้อ
แล้ว
พี่น้องเด้อติดสี่กับห้ากับเก้า
บ่เบิ่ง
อืม
เบิ่งให้ขอยมัก
อืม
อ่าให้ปู่มักให้ปู่มัก
เอาเอาวงวงวง
อืม ผู้ใดเก็บคิงห้าแปดงวดที่แล้วกับห้าเจ็ดงวดนี้เอาคืนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
น่ะ
อ๋อ
ครับนี่เด้อครับ ของปูลมไส้เพิ่นก็เอาออกมาแล้ว เอาชัดๆครับห้าแปดกับเจ็ดเก้ากันเพิ่นวงกับขีดไว้ยังสี่นี่เจ้าผือครับเจ้าผือ อ่าทางช่องเขาติดตามมานี่บ่เคยพลาดแต่มาหาปูลมไส้นี่สามงวดบ่พลาดจักงวดครับการติดตามเพิ่นอยู่นี่แต่ก่อนบ่ได้ติดตามก็มาติดตามปูลมไส้ก็คือติดสุงวดครับ อันนี้ให้วิ่งซีกับหาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้วิ่งซีกับหา
สี่กับห้า
ห้าแปดกับเจ็ดเก้าเพิ่นมั่นใจเที่ยวนี้เที่ยววันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่าบ่พลาดอ่าบ่พลาดพี่น้อง
เอาหั่นละ
ครับเพิ่นก็บ่เว้าหยังหลายหรอกครับมา
เอาเอาวิ่งซี่นี่ละวิ่งซี่กับหานี่ถ้าว่ามันใจหาหลายก็
อ่าเพิ่นว่าวิ่งสี่กับหาแต่เพิ่นมั่นใจหาหลายก่อน
อืม
อืม
ให้จับหาไว้หลายก่อนสี่สี่เป็นตัวรองไว้พี่น้อง
อืม
อ่า
เอาสี่เป็นตัวรองไว้
ถ้าเก้ามาเนี่ยถ้าเก้ามาเนี่ยก็ไปเจ็ดเก้าจนตัว
อ่าเท่านั้น
หรือว่าหาเจ็ดมันสิล่ะ
เพิ่นมีติดอยู่สามตัวเด้อสี่หาเก้า
อืมสี่หาเก้า
เพิ่นให้ติดแค่นี้ครับ
อืม
ให้วิ่งสี่กับหา
สี่
เอาพี่น้องเข้าใจเด้เนาะคันว่าจั่งสิเข้าใจอยู่ดอก เป็นตัวเลขที่อ่า
เหลืองามอยู่
สวยงาม คือเก่ากำหนดว่าหั่น
มันสิโง่มากเกินเห็นว่าน่ะข้อยว่าเลขสิบเจ็ดนี่จะเผลอเด้อ
นั่นมาอีหลี
อ่า
เออมันมาเออ
นะปู่
มันว่าเลขมันมันสิหมุนเวียนไปหมุนเวียนมา
ครับ
อย่างนี้มันไปสิบเจ็ดแล้วก็สิหมุนเวียนมาทั้งหา
อืม อืม
ทั้งหาทั้งเก้านี่มันสิออกมาประจำปีนี้
จ้ะ จับมา
เออบ่ได้มันเฮามันเลี้ยวทางไหนมันไปทางนั้นล่ะคือว่าคันคันตำราเลขอ่าตำราเลขกันคำนวณเด้
ครับ
ถ้าบ่แม่นเลขนิมิตบ่แม่นเลขฝัน เลขนิมิตเลขฝันน่ะเป็นแบบนั้น
จ้ะ
อันนี้เลขคำนวณ
เออ มันเป็นเลขมันเป็นเลขคำนวณ
ครับตำราเพิ่นก็
อืม
กันว่าตัวใดมากก็ตัวนั้นล่ะ
เออ มันก็เป็นจั่งซั้นมันก็
ครับ
ถ้าเรามั่นใจก็บ่แม่นว่าประกันว่าเท่าไปแต่ว่าที่แน่ๆนั่นมันมันที่หม้องมันเคยมามันมาจั่งซี้
ครับ
ถ้าหากคันบ่มาสี่กับห้านี่ก็เก้ามาโลดแหล้ว
ครับ
อืม
อ่าเก้าก็คือไม่ไม่ไปได้เก้าเจ็ด
อืม
มันสิเป็นลักษณะตรงนี้อ่า
มาสำนี้เนาะ
เออคันสี่มานี่มันยังว่าหาตัวสี่มาใส่หาตัวมาประกบสี่นี่มันบ่มีอยู่นี่มันมีมีแต่สองสี่สี่ซุมอื่นก็เป็นถึงตัวตัดไปเบิดแล้วบัดถึง
อืม
อืม
เป็นตัว
อ๋อ
อืม
ตัวตัดตัวดับไป
เหลือสองตัวเดียว
เหลือสองตัวเดียวบัดเออมาได้สองสี่นี่มันแกล้งคนบ่
ครับ เอาสองตัวก็เอาสองใส่สี่
อืม อืม
อืมแล้วเอาสองเอาสองใส่สี่
ครับคันว่าสี่สิมา
เหลือสี่สิมา
แต่ว่าเฮ็ดไว้สองตัวคือสี่กับห้า
เอาสี่กับห้า
ครับคันหามาก็ห้าแปดครับ
แต่ที่แน่ เออห้า
เจ็ดเก้ามากเลยครับเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้านี่ก็เก้านี่เด้
เอาเอาเลขติดติเอาเลขติดอ๋อ
เออเก้านี่เก้าสิมานี่ก็ลัดใส่เจ็ดเก้าเลยล่ะ
เอาเกียรติใส่โลดอ๋อ
อืม
อันที่เพิ่นวงไว้เด้อครับท่านผู้ชมครับเพิ่นวงไว้นี่เจ็ดเก้ากับห้าแปด
อืมนั่นล่ะ เอ่ออะต่ออันนี้ อันนี้ อันนี้คือเราปล่อยไปซะก่อนแต่ว่าคัน
ใกล้มือ
คันคันใกล้มื้อก็จั่งมาใหม่อีก
สีมาใหม่อีก
เอ่อจั่งมาถามเบิ่งข่าว
ว่าหันมีอยู่สามตัวเที่ยวนี้มีสองครับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้รอท่าเลขหนังสือเพิ่นอยู่เพิ่นไปซื้อหนังสืออยู่อั่นปู่ชัยวานมันไปซื้อหนังสืออยู่
อืม อืม
ไปมื้อนี้ล่ะไปทางบ่ทันมาจั่งสิไปโง่มาดอกเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
อ่าคันคันมันมาคันของเขาเจ้าเด่นไปทางอื่นเราก็สิได้เอาของเราใส่แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะคือตัวสำคัญมัน
อันนี้คือมาตามให้ไว้ก่อน
ตามไว้ก่อนแต่ว่าอันที่แน่ๆ
พี่น้องไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ที่แน่ๆมันบ่แน่มันมันมันบ่ผิดดอกก็คือจั่ง
อืม
ก็คือจั่งซี้ล่ะก็คือของเก่านี่ล่ะ
อ่าๆจั่งซี้แหละเนาะ
เงินไปของเก่านี่เราเราคันมันมาหลายเราก็จะไปหลายจั่งซี้ล่ะคือมั่นใจว่าสองอันเราไปไปออกแปดสามซะว่ามันแปดสองสองแปดเด้อ
อืม ของเก่าเนาะ
เนาะ
ค่ะ
อืม ครับ
นั่นล่ะ อ่า คือคือความหมายข้อยจับบ่บ่แม่นปานใดว่าเนาะข้อยบอกข้อยว่าข้อยข้อยก็ยอมยอมรับข้อยอยู่
อืม
ข้อยจับบ่แม่นปานใดนี่แหละคันคันคันคือว่าหนึ่งสิมานี่ก็ใช้หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเท่านั้นก็ยังว่าอยู่
อืม
ก็มีเท่านั้นมันก็ไปโป๊ะเลย
ก่อนเนาะ หนึ่งมาหนึ่งก็มาอีหลี
มันก็มาหนึ่งอีหลีอันว่า
บัดนี้ก็มีมีสี่มีหาวิ่ง
มีสี่มีห้าเอง
เที่ยวนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้พี่น้องแม่นหยังก็หาซื้อไว้โลดมื้อนี้
<laughs> ก็บ่ได้ว่าดอก
เออถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วเดี๋ยวเจ้าเผลอครับเดี๋ยวใกล้ฮอดมื้อบ่มีขาย
อืม ตัวมันสิอ่ามันสิแจ้งคนให้มาหาดัง
ใกล้ฮอดมื้อบ่มีขายมันสิยาก
หาแปดดังเด้เนาะหา
จ้ะ
แม่นบ่ว่าหัน
แปดแปดหาดังเด้
มันถึงว่านี่ล่ะสิไล่ไต่
อืม
เออมัน
เตะดากลูกว่ะ
มันสิได้เตะดัง
ตั้งช่องว่างหันไปซื้อ171ลอตเตอรี่ มีคนมาบอกว่า171ก็เลยดึงมาหาใบ171
เออมันก็บ่ถือกันนั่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 น
ครับ แต่ว่าตัวหน้าสามตัวมันบ่ถูก
สามตัวสามตัว อุ้ยเสียดายเด้เนาะ
เสียดายครับเสียดาย
เออ คันได้บ่เออก็เป็นไอ้ทั้งหาไปเดี๋ยวมันสิไปวัดกู้จักใบเลยก็แล้ว
คือคือเพิ่นบอกเพิ่นบอกเทิงเทิงหาเทิงหกตัวครับมื้อนั้น
เออ
เออนั่งซั่นน่ะ
บอกหกตัวแต่ว่าเพิ่นก็หาของเพิ่นคือกันผมก็เลยว่านี่เด้แม่171เอาเอาแล้วลูกมันหมาน
อืม
ก็เลยดึงเอา
เออ
แต่ว่าอีกสามตัวเพิ่นหารบ่บ่มี
เฮ้ยเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งอะนะ
ก็มานี่ดีบัด 171
ตัวไหนอ่ะแยกของแยกมันสิได้หลาย
ก็ หมานแต่ลอตเตอรี่นั่นล่ะ
ที่เข้าไปนะคุณแม่
อืม
เอาบัดนี้เอาพี่น้องก็
อืม นี่ล่ะเราก็หาแต่นี่ล่ะ
มาหาปู่ร่มไทรเพิ่น
อืมมันเป็นเลขคำนวณ
ครับสำหรับตัวเลข
บ่แม่นเลขบ่บ่แม่นเลขนิมิตบ่แม่นเลขฝัน
ครับเอาเป็นฝากพี่น้องคือเลขสูตรอยู่นี่เป็นเลขสูตรตลอดครับปู่ร่มไทร
เออเป็นเลขสูตรอืม
ครับมื้อนี้เอามาฝากแต่เนิ่นๆครับ
อืม
เพราะว่าคันเอาไปไปปลายมือน่ะมันสิหาซื้อบ่ได้ อันนี้ถ้าไผติดตามคลิปติดตามช่อง
อืม
อ่าบ้านเฮาเก่าซีหรือว่าช่องพรพารวย ช่องสุพารวย พี่น้องสิเห็นเลขตัวนี้ก่อนหมู่
ถ้าว่าเลขที่คู่นี่
ครับก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อ
เลขที่คู่นี่ข้อยว่าข้อยบ่ลังก็บนเด้แน่นอนเลยล่ะ
อืม
ตัวใดก็สร้างปัวแต่มันถือ ผู้บนมาลาง
เพราะว่าสิมาล่างมา
เออมา
ใส่
บนนะ
ล่างมาจะมาล่างมาบนก็ได้นะ
โหลดเออ เออ
บ่บ่บ่ต้องกลับยากอันบอกโอ้แต่ว่าหนึ่งเกตมันกลับนำเนาะอ๋อกลับ
โอ้ยกำนำล่ะ เออกำนำนั่นล่ะมันเลข
อืมครับเออ
บ่กลับมัน
เลขบ่แม่นว่าบ่กลับเดะเลขกลับนำนี้
เออมันสิตับแตก
อืม
อย่าอย่าอย่า
เนาะปู่เนาะ
เออ
ประมาทอย่าประมาท
อย่าประมาท
อืม
ของบ่มีหาก
เออ
อืมของบ่มีหาก
เออก็แล้วแต่ดอกล่ะว่า
อืม
เออแต่ว่าวันนี้ข้อยจับมันข้อยจับไปจั่งซี้
นี่เนาะมันเป็นจังซี่ล่ะ
อืม
อืมปล่อยไปอันนั้นให้เขาเจ้าซุมเมียกรุงเทพก็จั่งซี้ล่ะก็ซุนี้ล่ะ
อืม ครับ
อืม
แต่ว่านั้นเขาเจ้าต้องการเลขวิ่งนะ
อืม
อืม
อืมเขาเจ้าก็ไปวิ่งหนึ่งเขาเจ้าก็ได้ อืม
ครับ
วิ่งหนึ่งก็วิ่งสองอืมอืมเป็นน้องหาร
อ้าวพี่น้องก็คือสิเข้าใจเนาะครับ
นี่ละ เข้าใจเนาะบัดฉะนั้นจังมาไม่เบิ่งอีก่อันนี้เอา
เอ อเดี๋ยวสิติดตามผู้ร่วมไส้ให้พี่น้องอีก
เอาเส้นเนิ่นๆไว้ว่าย้านว่าเจ้ามือมาสิซื้อบ่ได้กับเพิ่นสิซื้อด้วยกันเขา
ครับ ครับครับ
ซื่อๆดอกให้
อ่าคันกันแล้วฮอดมือก็มาเอาออกของเฮานี่เด้เป็นตาง่าย
ไว้ไป เออ
ชุ่มหนึ่งเอาไปหมองที่เขาเอาออกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อครับไปทางของ
เออเรื่องงานก็เลขกันถูกเลขกันอยู่เด้
ของลอตเตอรี่ของหวยรัฐบาลเฮา
8 85กับ
ครับ
ค่ะ
15เอิ้นอันอันอัน15กับอันหยังล่ะกับอัน
หนึ่งเจ็ด
เออกับ1771นั่นก็ถูกเลขกันอยู่เด้หั้น
ค่ะ จ้า
อืมนั่นล่ะก็เลยเลยเลยโยมเขาเจ้าก็เลยว่าเฮ็ดให้เนิ่นๆเนิ่นๆเนี่ยนะว่าซั่นซุมเขาเจ้ามาเอา
อืม
เอาก็
ตอนเดือน
ของปูลมไส้ตัวนี้ก็พี่น้องก็เข้าใจไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เดือนสกาวก็เดือนสกาวได้ 7-8 แสนพอดี
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าซุมหั้นบ่เข้าท่า
อืม
ล่าปู
ลาพระผู้พระปู่เด้
เออๆ
อ่าครับผม
อค่ะเด้อค่ะ
เอาก็
อ่า
ค่ะสาธุสาธุ
ขอ
สาธุ
อ่า
ให้โชคให้หมาน
ล่าหลวงปู่แล้วครับ
อืม
เออผู้ใดก็เห็นก็
สาธุ ครับ
ลองลองมาเบิ่งเบิ่งไว้ตั่ว
ครับ
ค่ะ
เออมันก็มักตัวใดก็ลองเบิ่งไว้สี่คู่นี่ล่ะแต่ว่าก็ก็บ่ทันให้มั่นใจปานใดดอกเพราะว่ามันบ่ทันมีตัวมาประกบ
ค่ะ
รอท่าเลขหนังสือเพิ่นอยู่นำหลวงปู่ชัยวานอยู่
ค่ะ ค่ะ
ปู่ชัยวานเพิ่นกำลังไปหาซอกหนังสืออยู่อะ
ครับ
ค่ะ
อืมนั่นล่ะจั่งสิได้มาประกบใหม่
จ้ะ
เบิ่งแต่ถ้าที่แน่ๆเราเอาตามสูตรของเรานี่ไปซะก่อน
ค่ะ
อ่าสูตรของเรามันเข้าอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
อืมฉะนั้นเจริญพรเด้อ
ค่ะ สาธุ
อืม
ครับก็คืออ่าพี่น้องได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อครับก็ติดตามกันเบิ่ง
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางจากปู่ร่มไทรเนาะค่ะเนาะค่ะงวดที่แล้วของเพิ่นก็หนึ่งเจ็ดก็เข้าเด้อค่ะ เด้อค่ะงวดนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะค่ะ แอดก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเนาะค่ะ
แต่ว่าก็ดีอยู่เพราะว่าเฮา
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ FC ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆจ้า